การปฏิบัติธรรมไม่ได้แยกออกจากชีวิตประจำวัน ทุกกิจกรรมสามารถเป็นการปฏิบัติธรรมได้ ถ้าเราทำด้วยความใส่ใจเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การกิน การอาบน้ำ การแปรงฟัน หรือแม้แต่การขับรถ
แล้วการกินล่ะคะทำยังไงให้เป็นการปฏิบัติธรรม
การกินอย่างมีสติ หรือ mindful eating เป็นการปฏิบัติที่ดีมากอีกอย่างหนึ่ง ลองนึกถึงตอนที่เรากินข้าว เรามักจะกินไปดูโทรศัพท์ไป ดูทีวีไป หรือคิดเรื่องอื่นไปใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ บางทีกินเสร็จแล้วยังไม่รู้สึกว่าได้กินด้วยซ้ำ
นั่นแหละครับ การกินอย่างมีสติคือการใส่ใจกับทุกคำที่เรากิน สังเกตสี กลิ่น รสชาติของอาหาร การเคี้ยว การกลืน ความรู้สึกเมื่ออาหารเคลื่อนลงคอ และความรู้สึกอิ่ม ลองกินช้าลง เคี้ยวให้นานขึ้น และใส่ใจกับประสบการณ์การกินอย่างเต็มที่
ฟังดูน่าลองมากเลยค่ะ